สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า มาและจ้ามาแล้วน้ำฝนพาแซ่บมาและจ้าพี่น้องมื้อสิพามากินตำบักหอยจูบแซ่บๆจ้าพี่น้อง ตำแล้วใหม่ๆเลยจ้าพี่น้อง มึงเนี่ย แคบหมูก่อนเลยพี่น้อง มา กินตัวใหญ่ๆก่อนพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง แซ่บ ปากบ่หลุดพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ ลมเย็นสวยๆเลยจ้ะ พี่น้องตัวนี้ไหม อ้วนๆจ้ะ กำลังไข่ แหนมมานำพี่น้อง แหนมยาว มาจ้ะพี่น้อง แซ่บ แหนมยาว กินถึงบักพริกเผ็ดๆพี่น้อง ตำหอยขม ขมสมชื่อพี่น้อง เผ็ด จิ้มแต่หอยผักบ่ได้กินพี่น้อง มัวแต่จิ้มหอย จ้า ตัวปู แซ่บนัว แซ่บนัว ถ้าจะจิ้มหอยพี่น้อง ผักบ่ได้กิน แซ่บบ่หอย ดากหอยสิขมน้อยๆ พี่น้อง จ้ะ แหนมยาวเฮา กินจั่งซี้เลยพี่น้องมื้อนี้ จ้ะ สะใจคักจ้ะ ของแซ่บ นัวกว่าเก่าอีก กรอบซะแล้ว อืม อืม